สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับหน้างาน700,000คิว เละตุ้มเป๊ะตะเปะขายหมูแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้เสียคริส รองเท้าต้องถอดทิ้งครับไม่งั้นไม่ได้ครับ
ครับ23มันผมเลย
23หักออกอันหนึ่งเด้อ ให้ตัวแล้วยังไม่ได้ไปวิ่งอ่ะ เป็น22
เจ๊ช่วยแจ้งข้าต้มเลยไหม
<laughs>
ไม่ยับเพี้ยว่า
เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรงดีกว่า เมื่อกี้มาอย่างเท่ครับตูดสะบัดปึ๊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 ดเลย โอ้เดินก็ยากนะ เละแล้วพี่น้อง หัวหมูเอาไม่อยู่แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้ อ่ะยังไงครับ อ้าวโซ่หลุด <laughs> โอ้
นั่งบนฝาเลยนั่งบนฝาเลย นั่งบนฝา ได้ไหมนะ
โอ้ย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 อันตรายครับ กันชนไปเลยกันชน เอา ว่ายังไงครับคลิปนี้ เอาพี่เบิร์ดเอาไปไหนอ่ะ
ส่งเกาะไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ดึงมาเนี่ย
ถ้าเกาะก็เกาะเด้อผมไปไม่ได้หรอกผมขอถ่ายคลิปก่อน พี่เบิร์ด มันสิเละทางเขา
รถไถ เอา คุณถ่ายจอดได้ก่อน ไม่เอาไม่ต้องกระเริกให้คุณเล่นเราสิ
ย่ำไม่ได้หรอกเละทางเงินหมดเลย
มันดีต้น จะให้เกเตอร์มันมาทำทางให้ ทางปัดโอกปัด
รถกระบะก็พอรถกระบะนะพี่น้องรถหกล้อก็พอรถหกล้อครับ นี่ครับจะกลับบ้านครับ กลับไม่ได้หรอก โอ้โอ้โอ้ นี่มาดูภารกิจเนี่ย โอ้ย
มีมัดไหมมัดไหนเหล็กโค้งด้านล่างอ่ะ
ลื่นแล้ว โอ้ย เดี๋ยวหาวิธีเกาะก่อนนะพี่น้อง แต่รู้สึกว่ากันชนนี่จะพังไปหมดแล้ว
ไม่มีที่มัด
อ๋อ <laughs>
มัดไหน
โอ้เละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> หาที่เกาะไม่ได้นะพี่น้อง แหนบไม่มีเขาว่างั้น
ไม่ตัง
นี่ต้องหาที่มัดดีๆครับ เพราะว่า มัดแล้วรอบหนึ่งครับกันชนก็ตามสภาพที่เห็นนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ เจ้าของรถมามัดเองครับ โอ้เสือเต้าจะกลับได้ไหมล่ะ <laughs> ใส่หัวงอกๆเลยครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูครับว่ารอบนี้จะมัดอยู่หรือเปล่านะเมื่อกี้มัด2 รอบแล้วครับ โซ่หลุดนะมัดไม่อยู่ครับเพราะว่าดินมันลื่น เดี๋ยวเราพามาดูภารกิจ ว่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีหรือเปล่านะ มาติดตามชมครับ เอา
ไปก่อนได้ไปบอกเขาเลย
นี่รถกระบะไม่ต้องสตาร์ทครับถ้าสตาร์ทเดี๋ยว นี่มาดูครับมาดูครับ ห้อยห้อยห้อย เป๋ตรงนี้แหละผมว่านี่ <laughs> โอ้สายจวด ปิตะ เอาเป๋แล้ว เอา โอ้
ไปไม่ได้นะลูกพี่
นี่
ไม่ผมจะออกจากทางเขาได้ยังไงเนี่ย
ปิตาครับ นักเลงมากเลยจอดปิดทางเลย
ผมลงไม่ได้เนี่ย ผมลงไปก็นู่นแล้ว
คล่อง <laughs> ผมมาดูสภาพรถพิตะสักหน่อยนะพี่น้อง ดินเหนียว เหนียวเติบเลย เละแล้วครับงาน700,000คิวของเรา เจอฝนถล่มครับ จอดเรียงแถวกันเลยครับ โอ้รถไถนี่เท่มากครับ เป็นฟอร์ดหรือเปล่าน่าจะฟอร์ด ติดแอร์นะพี่น้อง รถไถนี่ ติดกับเขาด้วยเหรอ นี่ครับสภาพ ก็อย่างที่เห็นครับก็คุณตาก็นู่นครับรถไถลากไปแล้วเรียบร้อย เป๋ไปเป๋มาอยู่นั่นแหละครับพี่น้องกว่าจะถึงทางก็โอ้โหลำบากครับ ส่วนพิตะน่าจะไปไม่ได้นะ น่าจะจอดแองแมงอยู่ตรงนี้แหละ ลุยเลยลุยเลย ลุยเลย
ไหนอ่ะ
<laughs> ไปนู่นเลย
ตัวนักรถ
รถแรง
ขนาดรถไถยังคนติดเลย
เอารถไถนั้นมาไม่ได้
ไม่ เราเดียวเนาะ
อ๋อ
ตัวนักรถ จะทำยังไงวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ถ้าเขา
ฮะ
พี่จะเอารถลงไปได้ยังไงทางเขาดู
รถไถลากก็ไม่ได้แล้วเนาะปีเนาะ
เขาจะวิ่งไปชนรถข้างล่างแล้ว ไอ้ตะโกนหลังก็ไอ้คลิปดันดูหัวมันเร็ว
ก็เหมาะหมด ผู้ยับเลย
ไงวะ
สงสัยได้นอนตรงนี้คนเดียวแล้วแต่
ว้ายนอนตรงนี้หน่อย
<laughs>
เอารถออกจากที่เขาก่อนไปอยู่ในเอาแมคโครมาขูดได้ไหม ได้ไหม
มันเละทางเขาไหมล่ะ
เออทางเอา
มันแข็งอยู่ด้วยนี่ข้างล่างอ่ะ
เกียร์ข้างหน้ากันเลย
นี่ เปียก
พรุ่งนี้สายๆหน่อยก็น่าจะวิ่งได้อยู่
นั่นแหละเอาไมโครขูดๆเนาะ
เปลี่ยนแค่หน้าดิ
นี่ครับดินก็ข้างล่างก็แข็งโป๊กครับ ส่วนข้างบนก็เละตุ้มเป๊ะอย่างที่ทุกคนเห็นครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพบ่อเราดีกว่า พรุ่งนี้จะวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวพาไปชมครับผม นี่ครับ ก็สภาพ บ่อเราก็อย่างที่เห็นครับสภาพ ดินก็เหลือไม่ค่อยเยอะครับเหลือมุมนี้มุมนู้นนิดหน่อยครับ ประมาณ 300-400 เที่ยว ไม่เกิน500แน่นอนครับดินตรงนี้ หรือไม่ก็อาจจะเกินครับผมก็แค่กะกะดูเด้อ <laughs> ผมก็ เดาครับเดาเหมือนกันครับ ทุกทีมก็ จอดหมดครับ ไม่ว่าจะ10 ล้อ6 ล้อครับก็ไม่สามารถวิ่งได้ครับเพราะว่า โดนหนักเลย พรุ่งนี้น่าจะวิ่งได้อยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ขูดเอาหน้าดินออกก็ดินข้างล่างก็แข็งโป๊กครับ เจอฝนชุดใหญ่นะพี่น้อง ก็อย่างว่าแหละครับทำงานหน้าฝนเนาะ เรา เอาชัวร์ไม่ได้หรอกครับเรื่องฟ้าฝน นี่ก็บริเวณรอบนอกก็ตกทุกวันครับแต่ในบ่อนี่เพิ่งโดนวันนี้แหละครับเต็มๆเลยครับ หัวหมูก็เอาไม่อยู่แล้วครับ18 หัวก็เถอะครับ โอ้ยเขื่อนแตก เดี๋ยว อ้าว ตาจะไปไหนล่ะตา อ้าว ลงคลองเด้อตา นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ